จากกรณีที่มีการแชร์ภาพในตำนานหนุ่มน้อยยืนชูสองนิ้ว ด้านข้างมีซุปเปอร์สตาร์สาวอันดับหนึ่งอั้มพัชราภากำลังยืนเหวออยู่ จนเกิดเป็นมีมอั้มอึ้งเมื่อ สิบสี่ ปีก่อน ล่าสุดภาพนี้ได้กลับมาเป็นกระแสอีกครั้ง เมื่อมีการแชร์รูปหนุ่มน้อยที่ยืนชูสองนิ้วในตอนนั้น จนตอนนี้เจ้าตัวโตแล้วแถมยังสวยแซ่บอีกด้วย โดยเธอมีชื่อว่าทิตารีรจนประเสริฐ โดย เฟซบุ๊ก อั้มพัชราภาชัยเชื้อ อั้มพัชราภาแฟนคลับ โพสต์ข้อความระบุว่าที่มาของคำว่าอั้มอึ้งส่องความสวยน้องแฟนคลับอั้มพัชราภาที่ได้ถ่ายรูปคู่เมื่อ สิบสี่ ปีที่แล้วซึ่งการถ่ายรูปในครั้งนั้นทำให้อ้ำถึงกับอึ้งจนกลายเป็นชื่อภาพอั้มอึ้งในตำนาน ปัจจุบันน้องโตเป็นสาวสวยสุดแซ่บไปแล้วค่ะ